สวัสดีค่ะเจ๊ก่อนเราเพลินเราไปเชี่ยวค่ะซื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวทีมไฟกำลังลงค่ะ จอที่ประดับลงเสร็จขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ บุรีมา หน่วยทีมไฟกำลังลงค่ะ งานที่ว่าการอำเภอโนนคูนนะคะมาแล้วนะคะสถานที่กว้างขวาง เมืองขายบัตรได้สองสามพันใบแล้วค่ะ อากาศก็หนาวหนาวเย็นเย็นเป็นลม ลมพัดวีวีค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์แล้วเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้ก็รักษาสุขภาพไปเด้อค่ะเจหัวบอกว่าคิดฮอดคิดถึงเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ค่ะ กากำลังใจกันแล้วกันแล้วค่ะ ตอนนี้ซีไฟกำลังลง มาหมุนกลุ่มเขาล้านค่ะ อำเภอโนนคูนนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เรื่องจะไปบ้านแค้นค่ะอำเภอรัตนบุรีค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะสุรินทร์แล้วกลับมาศรีสะเกษอีกค่ะ บรรยากาศข้างหลังเสียบขน ที่ถนนใหญ่ค่ะอำเภอโนนคูนนะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่ค่ะหน้าที่ว่าการอำเภอค่ะ ตอนนี้กำลังลงไฟอยู่ค่ะ ดันดันซอยมันหอดสามสี่หมื่นค่ะ เจ๊กรลำเพลิน Official เลยค่ะก็เรียกกดติดตามเลยค่ะเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกกำลังใจครับ อร่อยดีกะทิสดนะคะ สนับสนุนผู้สนับสนุนค่ะ เอ็มร้อย เอ็มร้อยห้าสิบนะคะ ขับมากับลมพัดวีวีอยู่ค่ะ เราใกล้ๆเพี่ย
นี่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  นี่ว่ะตั้งงานก็ผู้บอกแล้วบอกสิ
นี่ นี่บางนี่ล่ะรถพัดออกแล้วเนี่ยมาบางนี่อ่ะ บางนี่หมอดีแล้วนี่
วันนี้มัน
อืม แม่จะไปอยู่บางนั้นอยู่บางนี่พอดีกึ่งกลางกับลำโพง
กูใหญ่ๆไว้ก่อนเลยล่ะ
มาลาปูไปเลย อืม
ไปเลยเงา
หักไปพูดก่อนเออ หักไปเลย
ถ้าจะคิดว่าทาง เอาเบิดหนาหานหรือบ่
แมน ครูเอาหน้าห้านเลย
เบิดหนาหานมานะ แม่ตัวนี้ปูผีมาผีอีก เงาๆไว้ก่อนคนเบิดปาก
อืม
เอาว่างไว้ ยับมาอีก
มาลาท่านนั่นละ
พอแล้วเออ
ให้ภาพนางบะเบิดไข่เพิ่นนางน้ำ
เห็นว่าเพิ่นไล่สดเฮาอยู่นั่น
บ่แมนนั่น YouTube ลง YouTube ไปซื้อบ่แม่นไลฟ์สดอือ <laughs> เออเบิ่งเจทุกคนเจมันมาแต่เว้นมาปูสาดพวกมันใส่ท้องเหลืองอาหามพวกมันเรื่องสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจมันมาเจมันมาปูสาดปูหยังแล้วมัน
คุณน่ะ
อืม ปูใหญ่ๆกว้างๆ
อันขอเพิ่นซะนั่นสะเล่มเพิ่นน่ะ
<laughs>
ปลาใบเหลือบ่คะปลาใบ
บ่เหลือบ่เหลือเลย เขาเฮ็ดตามเป่าพอดีไหม มาเบิงนั่น มาเบิง
อุ้ยก็ยังสิออกเขาจังสี่ที่ละคนสีบ่พ่อนางโรงพยาบาลพีอาร์ก็เต็มแล้ว
อืม
แม่เนี่ย
นี่แหละค่ะตอนนี้กำลังใส่ไฟอยู่ค่ะ
โอ้ยกูได้กล้าดอก เอาบ่เลิกสิกาไปก่อน เอาก็มานางคนเพิ่นเพิ่นอันนี้เนาะ
นี่บอยแบนด์นะคะสมัยตะกี้กับบอยแบนด์
มันหมอก่อน
พอดีป่ะบัดนี้
เต้นประกอบเนาะ
พอดีไป
พอดีแล้วค่ะ พอดีแล้วเนาะ ซ้อมได้นี่ซ้อมไว้ไปแล้วมานี่
นั่นล่ะไม่ได้แยะไม่ได้ไม่ได้ย้ายดอกเบิ้งไม่ทาดอก
ฝากได้ด้วยค่ะ
จ้า
อันเสียก็จะให้เปิดเบิ่งในกล่องนี่นะ
จ้า เบิ้งในกล่องรู้จักว่าบัดนี้ YouTube ดิ
ซ่องยางล่ะ
เจ๊กรลำเพลินแล้วไปเชี่ยวฝากได้เด้อ
โอ้ยอีหยังหน่อยมันนี่คือยาว
เจ๊กรลำเพลินเออลำเพลินแล้วมันก็จะขึ้นดอก
โอเจ๊ก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวจะไปกดติดตามนะคะ
จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะอันนั้นการชัย
เจ๊ก่อนชานชัยมาเดี๋ยวว่า
อืม
การ
การชัย <laughs> เออ ขึ้นไปมันก็จะขึ้นเลย
เบิ้งค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวจะติดตามจ้า
เอาแค่นี้แหละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบาย